ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะเป็นสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยในรุ่นไททันเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับรถไททัน4ประตูยกสูงของเราอีกคันหนึ่งนะคะมาแจ้งโปรก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูนะคะ โปรของเรานะคะ ใช้นะคะ ช่วงนี้พิเศษเลยนะคะ ฟ้าให้ดาวเพียง 19,900 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูนะคะว่า โปรนี้นะคะ ฟ้าใส่อะไรบ้างนะคะ แถมอะไรบ้างแล้วแต่งออกมาหล่อขนาดไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ ตรงฝากระโปรงหน้าเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฝากันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคันสีส้มนะคะ ลูกค้าเป็นสีที่ขายดีเช่นเดียวกันนะคะตรงฝากระโปรงเราใส่เป็นสกู๊ปหน้านะคะ ถัดลงมาเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตตัวนี้สีดำเงานะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวครอบไฟหน้าครอบตัว C แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกให้นะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ อันนี้ กันชนหน้า RBS นะคะ หูแดงนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาทั้งชุดกันเลยนะคะลูกค้าด้านหน้าเป็นยังไงบ้างคะหล่อไหมคะ แค่นี้เองก็หล่อแล้วนะมา ยังไม่จบนะคะ ด้านข้างค่ะ ที่เราแถมเพิ่มไปให้อีกนะคะ เสริมหล่อไปให้อีกนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ คิ้วล้อสีดำด้านนะคะ แบบหมุดนะคะ 6 นิ้วใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ลายดอกไม้นะคะ ยางมอนเตอร์นะคะ ซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ด้านข้างเห็นไหมคะ สติกเกอร์พิเศษเลยนะคะ ลายกะโหลกนะคะ หล่อมากๆเลยใช่ไหมคะถัดขึ้นมาที่เราเสริมหล่อไปให้ด้านบนนะคะ ก็คือราวหลังคานะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดทั้ง 4 บานมาพร้อมกับ เบ้ารองมือนะคะ แล้วก็ ถัดขึ้นมาค่ะ ไฮไลท์ของเรานี่เลยค่ะ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ มีตัว Outlander เด่นๆ สีแดงใหญ่ ๆ แบบนี้กันเลยนะคะ และ roll bar ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ ตะแกรงข้างบนด้วยนะคะ บอกเลยว่า ในงบนี้คือคุ้มมากๆ ได้ขนาดนี้ไปเลยนะคะถัดขึ้นมาด้านหลังค่ะที่เราเสริมเราไปให้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้อย่างที่บอกนะคะฟ้าให้ใช้เงินแค่ 19,900 นะคะ ลูกค้าโปรถูกๆ เด็ด ๆ แบบนี้นะคะ ไม่จองไม่ได้แล้วรีบจองกันเลยนะคะ ถ้าสนใจโปรนี้นะคะ โทรหาฟ้าได้นะคะ ที่เบอร์ 0836198289 นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็ทิ้งข้อความไว้นะคะ เดี๋ยวฟ้ามาตอบให้นะคะ หรือไม่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวฟ้าโทรกลับนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฟ้าก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ